วันนี้มาพบกับลุคการแต่งหน้าที่เป็นผู้หญิงที่จะไปมีเดทออกเดทนะคะ ในลุคที่ไม่ได้หวานแบ๊วไม่ได้แบบเซ็กซี่ร้อนแรงนะคะ แต่ว่าจะเป็นลุคที่แบบดูเรียบร้อย ดูแพงนะคะ สีตานะคะก็จะเป็นสีที่แบบออกขรึมนิดนึง เกือบจะเป็น smoky eye แต่ไม่ใช่นะคะ เราจะแบบว่าลงให้มันแบบเบากว่า smoky eye นะคะ แล้วก็ปากก็จะเป็นสีแดงแต่ไม่ใช่แดงจ้าแบบแนวเซ็กซี่เนาะแต่จะเป็นสีแบบเหมือนสีปากที่มันเจิดจรัสมากขึ้น สีแก้มก็คือธรรมชาติเลือดฝาดนะคะ และที่สำคัญวันนี้ ก็ทำ shading highlight ด้วยค่ะ หน้าก็จะพุ่งคมขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู how to กันนะคะว่าเริ่มตั้งแต่หน้าที่เป็นกระกระจายนะคะ หน้ามันๆนะคะจนมาแบบว่าเป๊ะปังอลังเวอร์ได้ขนาดนี้เนี่ย <laughs> มันก็ต้องใช้ของอะไรบ้างนะจ๊ะ ดูเลยไปดูเลย
นัดเดทกับผู้ชาย อย่าทำให้ผู้ชายกลัวสิจ๊ะ อยากทำให้เขารู้สึกว่าเราสวยขึ้น แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะจ๊ะ การทำให้ตาดูแบ๊วหรือโตขึ้นเนี่ยมันช่วยได้มากเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้นะคะเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นแบบใยลินิน มันจะให้ความเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมบางมากเลย แล้วเขาก็จะมีกาวมาให้นะคะ เราก็ทาลงไปจ้า อย่าไปคิดว่ามันมีอะไรยุ่งยาก เกลี่ยกาวให้ทั่วแล้วก็ แปะลงไป ตาดูโตขึ้น รองพื้นวันนี้นะคะก็จะเน้น การ ปกปิดให้แลดูเนียนเรียบดูเรียบร้อยนะ เพราะว่า พี่เนี่ยเป็นคนมีกระพี่ก็ไม่อยากจะไปเลเซอร์นะจ๊ะ เพราะพี่รู้สึกว่ากระเนี่ยมันก็คือธรรมชาติของผิวอย่างหนึ่งนะ วันไหนอยากเนียบก็สามารถใช้รองพื้นนะคะช่วยได้ นะไหมส่วนคอนซีลเลอร์เนี่ยจำเป็นไหม สำหรับโซนะคะ ไม่ถ้ามันไม่ได้แบบ คล้ำมากอะไรขนาดนั้นน่ะรองพื้นนะคะที่ให้การปกปิดเนี่ยมันก็จะกลบได้อยู่แล้วนะถ้ามันไม่ได้มาก ไม่จำเป็นจะต้องมีคอนซีลเลอร์ทุกคน ดูสิชนีที่มีรองพื้นกับไม่มีเนี่ยชีวิตมันต่างกันมากเลยนะ ทำ shading highlight สักหน่อย คมๆ เวลาเกลี่ยนะจ๊ะก็จะใช้มือใช้แปรงก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันจะต้องเนียนกลมกลืนกับสีอื่นๆบนใบหน้า เช่นพวกรองพื้นหรือบลัชไม่ใช่เห็นเป็นขอบนี้เป็นขอบเห็นไหมต้อง blend การลง shading highlight ด้วยเนื้อครีมนะคะ ก่อนที่จะลงแป้ง มันก็จะทำให้หน้าเราดูเป๊ะ แน่นคม หน้าเล็กลงชัดเจนนะจ๊ะ คิ้วก็ไม่หวานนะจ๊ะ เป็นแนวเท่ เขียนเสร็จแล้วก็เอาแบบฝุ่นทับทุกครั้งอะค่ะ ถ้ามีเวลาแต่งหน้าแล้วก็ไม่รีบนะ โซก็จะทำอย่างนี้ทุกครั้งอะจ๊ะ เราแนวเท่นะคะ เราก็ต้องเลือกสีสันที่มันดูแบบ อาจจะขรึมๆนิดนึงนะ แต่ว่าเราจะแอบเก๋ด้วยความคมนะจ๊ะสำหรับโซนะคือเท่แล้วมันต้องแอบเซ็กซี่อะให้มันแบบว่าลายดูน่าค้นหานิดนึงนะ ลองใช้อายแชโดว์ชุดนี้เลย ครั้งแรกนะจ๊ะ สีนี้คือสีกลางนะคะ ทาเกือบทั่วเบ้าตานะจ๊ะ โซจะทาให้เหนือรอยพับตานิดนึง ข้างล่างนิดนึง work ไหมเนี่ย ครั้งแรกเลยที่ใช้ มันเป็นสีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยสีเข้มของเขานะ ที่เป็นสีเหมือนแบบเทาดำไม่ดำซะทีเดียว แนวขนตาเลยจ้า และไล่ขึ้น ไล่ขึ้นตามขอบเบ้าตาเรา มันก็ไม่ได้เรียกว่าการคัดเบ้าซะทีเดียวนะจ๊ะ มันแค่เป็นการสร้างมิติให้รูปตาจ้ะ แล้วก็จะมาที่สีสว่างนะจ๊ะ หัวจ้า แน่นอนจ้ะ อายแชโดว์ ไม่ใช่ แน่นอนนะคะ คือ อายไลเนอร์ต้องมานะ เห็นความแตกต่างบ้างไหมคะ
เอาละค่ะ เมื่อแต่งหน้าแต่งตากันเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปพบผู้ชายได้ <laughs> พบผู้ชาย เอานะ ก็แบบใช่ไหมทำงานมันก็ต้องมีแบบ moment ที่แบบสวีทหวานแหววบ้างนะคะ โทนสีที่ทำให้เราดูเป็น working woman ไปออกเดทนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลยเห็นไหมมันก็จะดูแบบว่าเรียบร้อยดู professional ผู้ชายมองแล้วก็แบบไม่ได้กลัวนะจ๊ะ ก็แบบดูมีเสน่ห์เซ็กซี่เบาๆนะจ๊ะ ลากันไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Angels Group by Sophia Line Sophia's Angel ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย สนใจเรียนแต่งหน้าบริการแต่งหน้าแบบเป็นทีมแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญาแต่งหน้าในงานวันพิเศษของคุณติดต่อกันเข้ามาได้นะจ๊ะ